เพราะผมเชื่อเลยครับว่า สิ่งดีๆต้องสนับสนุนคนที่ดี นะครับ เพราะนั้น บอกเลยครับว่าวันนี้ถามว่าถั่วงอกรักชาติ อยู่ไหม รักชาติมาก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 ขึ้นเลยครับ งอกงามมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกคืนทุกวันเลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกเลยครับว่า เราสร้างความเจริญงอกงามให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราด้วยพวกเราทั้งสิ้นครับ จึงเป็น สิ่งที่สำคัญครับวันนี้ได้มีโอกาสได้มาพบคุยแล้วมาให้กำลังใจแล้วยังเอาสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องที่มีหัวใจรักชาติทุกท่านครับ เวลาอันน้อยนิดผมบอกเลยครับว่า มันทำให้ผมเองเนี่ยได้ก่อเกิดสิ่งดีๆครับวันนี้บอกกับทีมงานผู้ประสานบนเวทีบอกว่า ขอเวลาสัก5 นาที10 นาทีเพื่อความรักชาติได้ไหมครับ ต้องขอบคุณเวทีนะครับที่ให้สิ่งดีๆให้ผมได้มาพูดถึงว่าทำไมถั่วงอกจึงรักชาติ แล้วคนที่อยู่ทางบ้านทำไมไม่รีบออกมาแสดงความรักชาติกันครับ ถั่วงอกที่เห็นอยู่ข้างหน้าท่าน เรียกว่าถั่วงอกคอนโด เป็นชั้นๆวันนี้พี่น้องคนเมืองเมืองหลวงของเราอยู่คอนโดแต่ยังไม่มาแสดงความพลังแห่งความรักชาติครับ ถั่วงอกคอนโดจึงขอเรียนเชิญทุกท่านครับออกมาแสดงพลังกันให้มากมากให้งอกงามขึ้นทุกๆวันครับเหมือนกับถั่วงอกรักชาติครับ หลายท่านคงได้รายละเอียดในการปลูกถั่วงอกนะครับผมเชื่อเลยครับว่า พี่น้องคนที่มาใหม่เพราะพี่น้องคนที่ยังอยู่ในเวทีแห่งนี้ยังมีความที่รักชาติอยู่นะครับเราไปบอกคนทางบ้านนะครับเอาสิ่งดีๆตรงนี้บอกเลยครับว่าวันนี้พี่น้องที่มาอยู่บนบริเวณสวนรุมแห่งนี้เป็นพี่น้องที่เดินตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือคำว่าพอเพียงครับ เพราะเรากินเราอยู่เราใช้น้อยเราอยู่แบบเห็นไหมครับนอนกับดินกินกับทรายแต่ความหมายนั้นสำคัญยิ่งครับ คือคำว่ารักชาตินะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องทางบ้านครับว่า ถั่วงอกมารักชาติเพราะว่าถั่วงอกได้สิ่งดีๆจากพี่น้องคนที่รักชาติครับ และวันนี้ถั่วงอกก็ถือว่าได้มามอบ สิ่งดีๆให้กับพี่น้องเพื่อแต่ตอบแทนคุณของแผ่นดินตอบแทนคนดีของแผ่นดินครับครับสวัสดีครับ
โอ้ ขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะ ของจริงนะคะเนี่ยไหนชิมได้ไหมคะเนี่ยโอ้โห นะคะสดสดเป็นถั่วงอกสดสดจริงๆไม่มีสารเคมีโอ้โชว์ให้ดูอย่างนี้แหละนี่ อ้าว อาจารย์ชาติจะลองชิมไหมคะ
เดี๋ยวให้หมอโก้ชิม
จ่าชาติ หวานกรอบจ่าชาติจะลองชิมไหมคะ
นะฮะ <laughs>
โอ้โห
มีรายการท้าพิสูจน์อีกไง
ค่ะไม่มีดินเลยใช่ไหมคะเนี่ย
รายการท้าพิสูจน์ นะฮะ
นะคะอยากรู้วิธีก็ไปหาพี่นิมิตได้นะคะ
ได้เลยครับมีเอกสาร
อยู่หลังเวทีอยู่ข้างเวที
อ๋อครับ อันนี้จะเอากลับลพบุรีไหมเนี่ย
นะคะ
ไม่เอากลับครับเดี๋ยว
ครับ
หลายท่านเนี่ยพอแวะเวียนไปที่โรงบุญของกองทัพธรรมนะครับก็จะไปหยิบสดๆทานกันเลยนะฮะเป็นบรรยากาศที่ทานกันสดๆเลยครับถั่วงอกพวกเราจะได้งอกงามงอกงามงอกงามแห่งความรักชาติครับ
อ๋อ จ่าชาติทนไม่ไหวพี่จ่าชาติทนไม่ไหวละอ่ะ
ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยเสียมารยาททานอาหารออกอากาศวันนี้ขอหน่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะอนุญาตนะคะหวานไหมคะโอ้โห เดี๋ยวพี่เอาไว้สักกระป๋องเลยนะเดี๋ยวหนูจะลงไปชิมเหมือนจ่าชาติอยู่น่าอร่อยอ่ะ นะคะ
มันดูไม่ดี
ไม่เป็นไรค่ะธรรมชาติ
พอเคี้ยวอะไรลงไปแล้ว <coughs> เขาบอกว่าอย่าไปทร